วี
เออ กูข้าม friend zone มาใช่ ต้องย้อนไปตอนนู้นก่อนดิตอนนู้นคือมันแบบ
เออ
friend แบบ friend มาก
เออ
แล้วจังหวะที่เหมือนแบบคุยกันนิดนึงสั้นๆนั้นอ่ะ ก็คือแบบ
เออ
เอ๊ะ เอ๊ะหน่อยนึง แต่ว่าสุดท้ายมันแบบ เออ น่าจะเป็นเพื่อนช่วยแหละจริงๆแล้ว
กูจะบอกอะไรให้มันนอนบไอวีเนี่ยมันนอนบ้านกู วีหันมาบอกว่าเมืองกูโสดมาสองปีแล้ว กูอยากให้คนรู้จังเลยว่ากูโสด แต่ถ้ากูถ่าย story ลงเองมันก็คงน่าเกลียด มึงหยิบมือถือขึ้นมาเลยสิ แล้วถ่ายรูปกู แล้วมึงก็ลงว่ามันโสด <laughs> มันบอกกูอย่างนี้ กูยังเก็บ story นั้นไว้ เดี๋ยวขอไป search ก่อน และกูก็หันมาถ่ายมึงแล้วบอกเพื่อนโสดค่ะ
มึงเป็นอะไร มึงบ่นอะไร
มึงกูต้องไม่มีแฟนแน่เลยอะมึงกูโสดมาสองปีแล้วอะแค่คนคุยยังไม่มีเลย
ไปโทรมา
ใครก็ได้จีบเพื่อนหน่อยค่ะ
ฮัลโหล
และไอ้ก้าวคือคนที่เข้ามาดูสิ่งนั้นด้วย
สิ่งสำคัญก็คือต้องทำให้เขาอะรู้ว่า
รู้ว่ามันมัน
รู้ว่าเราอะไม่ได้คิดแค่นี้นะ
เออใช่ใช่
สุดท้ายก็ต้องก็ต้องเผยความในใจไป
เออ แล้วถ้าเขาไม่ได้คิดอะไร ถ้าเขาไม่คิดอะไรมันก็ไม่สมหวังอะมึง
แสดงออก
แต่ถ้าเขาคิดมันก็จะได้ไปต่อไง
อืม
ใช่
แต่งงานมีลูกไหมต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะเป็นสามีของพวกเรา
จะแต่งงานไหมก่อน
อยากนะ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วต้องไม่ได้แต่งก็ก็ไม่ได้แต่ง
อยากมีลูกไหม
อยากมีลูก แต่ไม่แต่ไม่รู้
แล้วผู้ชายแบบไหนที่เราอยากแต่งงานด้วย
จะเป็นสามี
คนที่อยู่เป็นเพื่อนกันแหละหลักๆ แล้วอะแบบเป็นทีมเป็นทีมเวิร์กอะมีความเป็นทีมทีมด้วยกันหน่อยเลี้ยงลูกมันน่าจะต้องแบบเลี้ยงคนเดียวไม่ไหวอะมันแบบช่วยช่วยกันเถอะเป็นแบบพลังฮึบอย่างเงี้ยไปด้วยกันนี่ตอนนี้มีพี่น้องสองคนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆน่าจะมีอีกคนหนึ่งเพิ่มมามันสนุกมันน่าจะสนุก
ให้ทุกคนนิยามความรักของตัวเองกันหน่อย
ความรักของกูคือการรับได้วะข้อดีคนเรามันรับกันได้อยู่แล้วนึกออกปะแต่ข้อเสียมันรับได้แค่ไหน แล้วมันเลยเป็น feel แบบอะไรที่มันพอเรารับได้แค่ไหนอะมันเลยทำให้เราอยู่กับคนคนหนึ่งได้